แผ่นดินไหว พอน้ำซอยหมด เออไหวแล้วไปนอน แผ่นดินไหวหัว เออไหวเดียวนะ
นั่งนั่งเหมือนเมาหัวเนาะ
กันน้ำในบ่อปลากระชอกออกหมดอ่ะ
น้ำบอปากคึกคึกเลยอะ
แผ่นดินไหวหน่อยเนาะ เออสั่นยิงยังยิงยังเดียวนะ
น่ะน้องก็นั่งโอ้โตอย่ามาสั่นว่ะ
เดี๋ยวพอน้ำบ่อปลาไหลออกมานะ
ตุ้มหนาว
เออก็ว่าสั่นยิงยังยิงยัง
พอไปคำเดือนแล้ว
เออ
เมาหัววะ
เออ มันยิงยังยิงยังเลยไหม
อืมเพราะว่ามันนั่งตายมันลายไว้นะมึงยิงอย่างยิง ไวแฮง
อันนี้ก็ยังดิ้นอยู่ในพอน้ำดิ้นนะ
อืม ไวแฮงแน่นอนดิยักยึกยักไหวจนรู้สึกเลยอ่ะ
เออเงียบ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 เลย นี่พอน้ำในนี่
อืม
น้ำในเปรเลยวะ
น่ะน้ำบ่ได้มีอย่างเลยอ่ะยิงดินอ่ะ อีป้อมพูดเรื่องนี้ เออ ก็นั่งอยู่หน้าคอมเพาะไอ้ติ๊บโต้อย่ามาสั่นไหนนะ ไว้ยึกยักยึกยักเลยอ่ะ พอหน้าบอป่าล่นกระจึกกระจึกเลยอ่ะ
น้ำบ่อปลาไหลออกเลย
ไว้แห้งอะไรอย่าง